ขอนำท่านเข้าสู่ ดินแดนแห่งโพธิสัตว์ สถานที่ที่สำคัญทางด้านโพธิธรรมธาตุแห่งแรก สุดยิ่งใหญ่จากจีนสู่ไทย รวมถึงความอัศจรรย์ที่รังสรรค์ขึ้น จากพลังศรัทธาแห่งพุทธะและโพธิสัตว์ กว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี นับตั้งแต่พุทธศาสนามหายาน เข้าสู่ทางใต้ของไทย กอบกับความเชื่อดั้งเดิมของชาวจีนโพ้นทะเลไทย ไม่ว่าจะเป็นการนับถือพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ เทพเจ้าจีน ความเชื่อที่ดีงามจากอดีตถึงปัจจุบัน จะน้อมสู่กระแสแห่งธรรมก่อเกิดการเรียนรู้จากพุทธศิลป์มากมาย นับไม่ถ้วน เหนือขุนเขาใต้เงาแห่งขอบฟ้า ภายใต้พื้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตร ทิพยสถาน อันเป็นที่ตั้งแห่งองค์พระโพธิสัตว์ พุทธศิลป์ที่รังสรรค์ขึ้น ตามโพธิจริยาของพระโพธิสัตว์เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกลมหายใจได้ตระหนักรู้ ที่นี่ อารามจีนปากช่องเขาใหญ่ เป่าซานซื่อ ที่สถิตแห่งองค์ปฐมพุทธะ พระมหาไวโรจนพุทธะ และพระพุทธเจ้าในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต อีก หนึ่งหมื่นสามพัน พระองค์ รวมถึงพระโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่สี่พระองค์และเหล่าพระโพธิสัตว์ของพุทธศาสนานิกายมหายาน ความโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของอารามเป่าซานซื่อแห่งนี้ ได้ปรากฏต่อสายตาผู้คน นักแสวงบุญ และผู้ใฝ่ปัญญา รวมทั้งความวิริยะอุตสาหะ ขันติอดทนของพระอาจารย์ ที่บำเพ็ญศึกษาและแปลพระสูตรมหายานนานกว่า ยี่สิบ ปี ทำให้อารามแห่งนี้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และการปฏิบัติโพธิจิต เป็นเข็มทิศในการดำเนินตามวิถีพระโพธิสัตว์จากพุทธศิลป์อันทรงคุณค่า ได้แก่ โพธิจิต พระมหาไวโรจนพุทธะ พระพุทธเจ้าองค์ปฐม สัญลักษณ์แห่งพุทธภาวะของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ การปลูกฝังความดีต่อพระมหาไวโรจนพุทธะ จึงเสมือนว่าได้ปลูกฝังความดีต่อพระพุทธเจ้าในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต มหาปัญญา พระมัญชุศรีมหาโพธิสัตว์ องค์แทนของความรู้ความเข้าใจที่เป็นโลกุตระ พ้นการปรุงแต่งจากสมมุติบัญญัติและมายาของโลก มหาจริยาวัตร พระสมันตภัทรมหาโพธิสัตว์ องค์แทนของความประพฤติที่ดีงาม เพียบพร้อมทุกประการ เป็นสัญลักษณ์ของธรรมปฏิบัติ มหากรุณา พระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์ องค์แทนของการช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ ด้วยวิธีการต่างๆ และมหาปณิธาน พระกสิติคันมหาโพธิสัตว์ องค์แทนของความตั้งใจที่ยิ่งใหญ่ หมายจะช่วยเหลือสรรพสัตว์ ให้หมดจากภพภูมิที่ทุกข์ยากที่สุด คือนรกภูมิ แล้วจึงจะตรัสรู้พระโพธิญาณ ยังมีพระสุทัศนโพธิสัตว์ ผู้เป็นราชันแห่งหมู่ดาว พระสกันทโพธิสัตว์ ผู้ปกป้องพุทธธรรม และพระโพธิสัตว์สิบสองนักษัตริย์ รวมทั้งเทพเจ้าอายุวัฒนะของจีน ที่ประทานพรแก่สาธุชนทุกท่านที่ได้มาเยือน นอกจากพุทธศิลป์ในรูปองค์พระโพธิสัตว์ที่เป็นหนึ่งเดียวแล้ว รายรอบอาราม ยังมีวัตถุสื่อธรรม อาทิ ประติมากรรมเขาพระสุเมรุ ที่จำลองมาจากตำหนักหยงเหอกง หรือวัดลามะ มหานครปักกิ่ง และกงล้อมนตราตามแบบพุทธศาสนามหายาน ที่เชื่อว่าหากกงล้อนี้หมุนหนึ่งครั้ง เท่ากับได้สาธยายพระสูตรหนึ่งจบ เป็นการเพิ่มพูนกุศล ให้ทบเท่าทวีคูณ ดินแดนโพธิสัตว์แห่งนี้ อารามจีนปากช่องเขาใหญ่ เป่าซานซื่อ ยังเป็นดินแดนแห่งโพธิจิต พรมงคล สุขสันติ และดินแดนแห่งการโปรดสรรพสัตว์ อย่างไพบูลย์สืบต่อไป